ผมจะร้องเพลงฉ่อยเกี่ยวกับคปภ เพลงฉ่อยเกี่ยวกับคปภ เอ๊ะแล้วคปภนั่นมันคืออะไร ลองฟังผมกำลังจะบอก ลองฟังผมกำลังจะบอกลองฟังผมจะบอกอยู่นี่ไงเอชา เอชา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 หน่อย เงเงยชาเอเงยเอเงยชาเอเงยจะกล่าวถึงเพลงฉ่อยว่าอร่อยเด็ดหรือจะกินแกงเผ็ดโรยพริกไทยโอ้ย โอ้ยมันคนละเรื่องแล้วพี่น้อง มันคนละเรื่องแล้วพี่น้องลองมาฟังผมร้องก่อนได้ไหมผมจะร้องเพลงฉ่อยเกี่ยวกับคปภ เพลงฉ่อยเกี่ยวกับคปภ เอ๊ะแล้วคปภนั่นมันคืออะไร ลองฟังผมกำลังจะบอก ลองฟังผมกำลังจะบอกลองฟังผมจะบอกอยู่นี่ไงเอชา เอชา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 หน่อย สวัสดีครับกระผมนายสุริยะพรหมรัตน์ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยสระบุรีครับได้เข้าร่วมส่งผลงานการประกวดประเภทเดี่ยวในรูปแบบการละเล่นฉ่อยตอนหน้าม่านคปภในหัวข้อทำอย่างไรให้ประชาชนใช้ประโยชน์จากการทำประกันภัยรถและทำอย่างไรให้ประชาชนใช้ประโยชน์จากการทำประกันชีวิตขอเชิญสดับรับฟังได้เลยณบัดนี้ครับผม เออเงยชาเออเงยเออเงยชาเออเงยคำว่าคปภนั่นมันเป็นหน่วย คปภนั่นมันเป็นหน่วยที่จะคอยช่วยผู้ประสบภัย สำนักงานคณะกรรมการกำกับ สำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยเรียกสั้นๆว่าคปภ สั้นๆว่าคปภ แล้วมีการส่งต่อทั่วประเทศได้ ทันสมัยโปร่งใสรวดเร็วทันสมัยโปร่งใสรวดเร็วโดดดังเปลวเพลิงลุกยิ่งใหญ่ บริการกับประชาชน บริการกับประชาชน และทุกๆคนก็ทำได้ สายด่วนประกันชีวิต สายด่วนประกันชีวิตอากดโทรแล้วก็ติดหนึ่งหนึ่งแปดหกไง สายด่วนประกันชีวิต สายด่วนประกันชีวิตอากดโทรแล้วก็ติดหนึ่งหนึ่งแปดหกไง ทั้งเรื่องด่วนเรื่องร้องเรียน เรื่องด่วนเรื่องร้องเรียนหรือจะไปเขียนอีเมลก็ได้เอชา เอชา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 หน่อยแม่ การทำประกันนะมีอยู่สองชนิด การทำประกันนะมีอยู่สองชนิดขอให้ช่วยกันคิดจะทำแบบไหน จะทำประกันนะก็ต้องดูก่อน จะทำประกันนะก็ต้องดูก่อนเพื่อความแน่นอนและก็สุขใจ ประกันชีวิตและประกันรถ ประกันชีวิตและประกันรถหรือจะทำแบบเหมาหมดเลยก็ได้ ขั้นตอนการเลือกซื้อประกัน ขั้นตอนการเลือกซื้อประกันเลือกซื้อกรมธรรม์แบบบำนาญไง ควรคำนึงถึงปัจจัยดังนี้ควรคำนึงถึงปัจจัยดังนี้ความต้องการของผู้ที่เอาประกันภัยและความคุ้มครองแบบบำนาญ และความคุ้มครองแบบบำนาญชำระเบี้ยประกันตามกำหนดได้ จ่ายจริงไม่ประวิงเวลา จ่ายจริงไม่ประวิงเวลาพวกเรามาทำประกันภัย ชีวิตเราจะรุ่งโรจน์ชีวิตเราจะรุ่งโรจน์แถมได้ประโยชน์อันยิ่งใหญ่เอชา เอชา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 หน่อยแน่ เอิง เอ้ยจะพูดถึงผู้ที่มีรถขับ ผู้ที่มีรถขับจะขี่ไปขี่กลับหรือก็ทำได้ วันหนึ่งเราขี่รถมา วันหนึ่งเราขี่รถมาอาเหยียบกองขี่มานี่ก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าเราทำประกันกับรถ แต่ถ้าเราทำประกันกับรถจะเหยียบหมาแมวมดก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าเราขี่ไปเหยียบคน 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 แต่ถ้าเราขี่ไปเหยียบคนเรื่องราวสับสนวิ่งเข้าใส่ ควรจะทำการประกัน ควรจะทำการประกันและรถทุกคันต้องมีประกันภัยด้วยชีวิตนั่นมีคุณค่า ด้วยชีวิตนั่นมีคุณค่าพวกเราต้องมาเอาใจใส่ รัฐบาลจึงตากฎหมายมัด รัฐบาลจึงตากฎหมายมัดพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้ประสบภัยเราเราจึงอย่ามองข้ามเราเราจึงอย่ามองข้ามเมื่อยามที่เราต้องประสบภัยเอชา เอชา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 หน่อยแน่ เอิงเอิงการทำสุดท้ายที่จะแนะนำอันสุดท้ายที่จะแนะนำ micro insurance นี่ก็น่าสนใจ เป็นกรมธรรม์สำหรับรายย่อยเป็นกรมธรรม์สำหรับรายย่อยดูเหมือนจะอร่อยแต่กินไม่ได้ จะหมายถึงการทำประกัน หมายถึงการทำประกันมีลักษณะสำคัญนะฉันจะบอกให้ เบี้ยประกันภัยก็ไม่สูงเบี้ยประกันนะก็ไม่สูงอาจ่ายตามลักษณะของรายได้ ความคุ้มครองไม่ซับซ้อน ความคุ้มครองไม่ซับซ้อนอายุที่ขั้นตอนเรียกร้องไป ขอเชิญทุกท่านผู้รับฟัง ขอเชิญทุกท่านผู้รับฟังรีบมาทำประกันให้เร็วไวเอชา เอชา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 หน่อยแน่ เอ้ย เอ้ย ก็ให้ทุกท่านได้ควรคิด ก็ให้ทุกท่านได้ควรคิดแล้วก็สะกิดบอกต่อกันไป มาทำประกันเอาไว้เถิดหนอ มาทำประกันเอาไว้เถิดหนอแล้วก็ไปนั่งหัวเราะต่อที่บ้านก็ได้ จะโทรไปหรือจะเดินมา จะโทรไปหรือจะเดินมาเมืองหลวงโออาแสนยิ่งใหญ่ ตั้งอยู่บนถนนรัชดา ตั้งอยู่บนถนนรัชดาอาตึกสูงเสียดฟ้าก็เป็นได้ หรือจะกดแต่โทรศัพท์ หรือจะกดเบอร์โทรศัพท์ไม่รู้ว่าเขาจะรับมาหรือโทรกลับไหม เบอร์โทรเราก็จะบอก เบอร์โทรเราจะบอกศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง ห้า สาม เก้า เก้า เก้าไง เบอร์โทรเราจะบอก เบอร์โทรเราก็จะบอกศู สอง ห้า หนึ่ง ห้า สาม เก้า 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 ไง หรือจะโทรเบอร์สายด่วน หรือจะโทรเบอร์สายด่วนรีบกดไปปวดหนึ่งหนึ่งแปดหกได้ หรือจะโทรเบอร์สายด่วน หรือจะโทรเบอร์สายด่วนรีบกดไปปวดหนึ่งหนึ่งแปดหกได้ ขอบคุณทุกท่านที่รับฟัง ขอบคุณทุกท่านที่รับฟังอย่าลืมให้กำลังแรงใจ ช้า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 หน่อยแน่ มาทำประกันเอาไว้เถิดหนอ มาทำประกันเอาไว้เถิดหนอแล้วก็ไปนั่งหัวเราะต่อที่บ้านก็ได้ จะโทรไปหรือจะเดินมา จะโทรไปหรือจะเดินมาเมืองหลวงโออาแสนยิ่งใหญ่ ตั้งอยู่บนถนนรัชดา ตั้งอยู่บนถนนรัชดาอาตึกสูงเสียดฟ้าก็เป็นได้